ครับพี่น้องครับ มาติดตามช่องอะตอมลำเพลิน Official ครับ เสร็จงานแล้วจากบ้านโคกสีครับ โอ้ยนึกว่าสิบ่พ้อฝนครับพี่น้อง ก็ยังปรอยๆมาคือเก่าหลังประมาณ ตีสองลงมาก็เริ่มมาแบบ ปลอกปอกแลกปอกแลกมาเรื่อยๆนะฮะ เนี่ยจนมาฮอดตอนนี้ก็ ตกเป็นที่เรียบร้อยเลยตกแบบ รินแบบแรงๆแหน่ค่อยแหน่จนเปียก จนได้พ้อฝนผมก็หาวเซาเป็นไข้เป็นหวัดว่า หว่างมื้อวานนี้ครับ ตอนนี้ก็ทีมงานก็ ข้างหน้างานจะมีเซเว่นนะครับ มีเซเว่นให้ แต่เพิ่นคุยอิหยังกันโอ้ยน่ารัก ตลกเฮฮาพี่น้อง ครับ ก็สิมีสีสันแหน่ ผู้เงาะๆแมะๆ ครับ โอ้พี่สาวผมกินหยังน้อเนี่ยมาม่ารสอะไรครับเนี่ย
ต้มยำกุ้งค่ะ
อ๋อต้มยำกุ้ง
อากาศเย็นสดร้อนมีแห้งมีแห้งพี่น้อง
เพราะว่า ต้องแบบเผ็ดๆแม่นบ่
แมน
อื้อฮือ คนนี้ก็
กินแล้วก็จะได้ขึ้นรถนอน
คนนี้ก็ยิ่งเผ็ดกว่ามาม่าใช่ไหม
โอ้คนในบ่เพชรจ้า
แม่นหยังเค็ม
รสหวานรับประทานง่ายเด็กก็กินได้แล้วจ้า
<coughs> <coughs>
ตำรวจน้ำเงินคือว่าออกมาพี่
อ่านี่ครับ สีสันของ เวลา เลิกงานครับเลิกงานแล้วก็อยู่ใกล้เซเว่นเป็นวันที่โชคดีครับที่อยู่ใกล้แบบว่าเซเว่นปกติก็ โอ้ยจะเป็นหัวหยังกันเนาะ
ประกอบเกมตีน้ำหวานอมนึกไปโดนผ่าน
รีวิวเสียงเขานะ ได้อะไรกินเนี่ย ป๊าดมีแต่มาม่ามาม่าทั้งนั้น
มันหนาวมันต้องซดอะไรร้อน
อืมสดๆร้อนๆ
สวัสดีค่ะ หิว
ผู้ใดคือมาหัวดีแท้ โอ้ยสงสัยอัน กินข้าวผสมใบชาเนี่ย
เออ
สงสัยมันมีอันสมุนไพรครับ
เพื่อนเนียน
เนี่ยนั่น
พักแล้ว
เอา พยายามกล้องมากเขาไม่เห็นหัวยังเลยสงสัยเบิดลิ้นแล้ว
อ่าอาทิตย์ งานจะตามเดือนใช่ไหมอี คือกัน
เอออีเหลียวแค่พอไม่ได้เหลียว
โอ้ยทางคุณก็ไม่อยากไปไกลเพิ่นครับเพิ่นพากันอาบน้ำครับคุณครับ
จะ
ใส่งามอ่าบางเทื่อก็ วันนี้บ่มีหม้องอาบน้ำเพียงแต่แต่ละสถานที่ครับ
แต่แต่หน้าตาดีดิ
เพราะว่า ก็เลยต้องจ่ายน้ำทางเซเว่นเพิ่นไปแล้วแต่เพิ่นจะคิดจักบาทครับ ก็เหมาไปเลยสองร้อยบาทครับ ค่าน้ำให้ได้ ทางวงอาบครับ
แงบแงบมา ได้ไปไปเออ
บ่ได้บ่บ่เลย บ่ได้บ่งาม
เมนิวโซฮอนฮอน
ว่าจะไม่ลอย
เอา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 
นี่ยังยี่บ่า
อู้
รีแพ้แล้วเนี่ยนี่ ไปตรงกลาง
ไอโฟนสิบสี่ ปาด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  รวดเร็วทันใจ เป็นไงฮะรีวิวหน่อยรีวิวหน่อยเป็นไงบ้าง
เร็วอยู่ดีอยู่
เร็วไหมลื่นหัวแตกเลยใช่ไหม
ดีอยู่ ลื่นเลยแบบ ลื่น
แบบนี้แบบว่าโคตรอึดเลย
เจ้าอึดบ่อึดแบตบ่อึด
อึดทั้งคนอึดทั้งแบต
ป่ามึงเนี่ย
ไม่ถึงว่าพลังไปละเราการแสดงแบบว่าอู้สู่แดดสู่ทนสู่ฝนข้างอีหลี
อ๋อ
พี่น้อง น้องเพิ่นมีแบบเขาเรียกว่ามีความตั้งใจเนาะ มีความ จั่งใดสิ่งหยังเพิ่นก็เก็บเอาหากเบิ่งเพิ่นเป็นตัวอย่าง
สาวเบอร์ตองสองสองคนได้นั่น น้องดัมเบล
นี่
น้องดัมเบลกับน้องน้ำหวาน
พี่น้องนี่น้องแดนเซอร์นะครับแต่ว่าน้องก็อยู่อันนี้อยู่เดี๋ยวเดี๋ยวถามหน่อยว่า
หวานเจี๊ยบ
อยู่หมอลำมากี่ปีแล้วเนี่ย
เอ๊ะไปประกอบ
สองปีวันนี้พูดได้สองปี
โอ้สองปีถือว่า
ของซีเอฟซี
เป็นคน เก็บตังค์แล้วเนี่ย
กล่องนางสลิง
เอาถ้าบ่เก็บตังค์อีหลีน้องเบิ่งครับ
ซอยไฟ
ไอโฟนสิบสี่นี่พี่น้อง
บ้านฉันเรียกบันทอดส่งด้วย
บ่อยากเอาราคาครับ
เป็นไฟ ฉันไม่เรียกเป็นไฟเพราะฉันเรียก
เห็นบ่ ถือว่าเป็นคนเก็บตังค์นะเนี่ยใช่ไหม เป็นคน น่าจะเป็นคนแบบว่ามีความประหยัดความอดทน
ใส่ใส่ไว้
บ่นั้นอีหลีน้องก็ทนบ่ได้หรอกครับ
แต่งหน้าใส่ใส่ไปรุ่นชอบ
อืม
น้องเป็นคนปัญญาอ่อนค่ะ
เกินจริงไอไอไอเบอร์โตเกินจริง
ไอดอลแมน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  ดีครับดีครับ
ไอ้รุ่นชอบอะไรแต่ใส่ใส่ไปรุ่นชอบ
ตอนนี้อ่ะน้องผู้นี้ชื่ออะไรครับไอ้ก็ลืมแล้ว
บอดบอด
บอส นี่แต่ว่าผมเคยไปเจอน้องอยู่วง อีกวงหนึ่งครับ
อย่าอัมเบอร์เดอร์ไว้
แม่นครับ ก็เลยรู้เลยมารู้จักกันน้องเป็นคนที่เป็นคนนิสัยดีครับ นิสัยดีเป็นคนอ่ามีน้ำใจกับหมู่แหน่ ครับ
มันมันนั่งตาย
บรรยากาศ
น้องปีนมันตาย
ใช่เฮ้ย
น้องน้องน้องอาจจะถ้าเป็นเบอร์สองแล้วน้องเส้นนางออกน้องอาจจะเป็นเบอร์เลี่ยงละ
สองสามสี่
อาจจะเรียกแบบชื่อก็ได้เพราะว่าไม่ผี
อยากอะไรจะขำขนาดนี้เนาะ
ไหนเบียร์เร็ว
เรียกแบบชื่อ
ไปเลยเย็บกบดี
เซเว่นเซเว่นสาขานี้ต้องต้องแจ้งเจ้าหน้าที่บ่นี่สงสัยต้องใส่ไปต้องเอาสมุนไพรมาขายแน่นอนเลย
มันเป็นมันตลกจริงๆนะพี่อะตอม
กินข้าวแล้วน้องมายุดเจ้าครับพี่น้อง
ไผ่หรือยัง
ไอเรียกดูสิได้ไหมสาวเบอร์สาวเรียงเรา
เราเบอร์ตอง
เร็ว
เอาจะแจ้งล่ะ
ไปเด้อ เอา
เอาคือแบบขยะไปทิ้ง
ครับ
คือมาใส่อีก
ตอนนี้ก็เป็นเวลาเริ่มตีห้าครึ่งแล้วครับผมท่าน
ใส่ อาบน้ำบ้า
อากาศเริ่มสว่างแล้วเริ่มแจ้งแล้ว รถบัสก็ออกมารอจากสถานที่มารออยู่ข้างถนนครับ โอ้ยผู้นี่
อาบน้ำ
พายกระเป๋ายี่ห้ออะไรนะ ยี่ห้ออะไรอ่ะ เอ้ยยี่ห้อปุ๋ยรุ่งอรุณ ยี่ห้อแพงนะครับ ใบนี้น่าจะใบ ปุ๋ยรุ่งอรุณกระสอบละเจ็ดเป็นร้อยไปได้พี่น้อง ปุ๋ยรุ่งอรุณ อ่าเริ่มแยกย้ายกันแล้วครับต่างคนที่น้องกันกินอิ่ม
พี่อะตอมกินข้าวยัง
กินแล้วครับตอนจะกินมาม่าครับ
ไปนอนก่อน
ครับคลิปนี้ขอจบไปเพียงส่ำนี้ครับพี่น้องครับคลิปนี้ขอจบไปเพียงส่ำนี้ฝากพี่น้องกดติดตามช่องอะตอมลำเพลิน Official นำด้วยครับ นะครับ สีสันหลังเลิกงาน อ่ามีเสียงหัวเสียงหัวเราะอยู่ สงสัยกะ เซเว่นสาขานี้อาจจะใส่สมุนไพรหลาย ขายพร้อมสมุนไพรเพราะว่าเนี่ยเนาะ ฝากพี่น้องติดตามช่องอะตอมลำเพลิน Official นำเด้อครับสวัสดีครับ